ดูใน TikTok เอ้ยเขาเต้นน่ารักจัง เออทำไมคนอื่นเขาเต้นน่ารักจัง <laughs> ผมอยากเห็นในนี้มากกว่า <laughs> ยืนสิ นี่คือสั่งใช่ไหม
Naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo.
แบบ
Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param.
คือ เขาอะ
Nagawa namin ito.
สั่งหนูเหรอพี่โดนให้หนูยืนทำไม ยืนสิ เต้นไม่เป็นโอ้ยเราก็มาดูแบบเดี๋ยวทุกคนก็จะหัวใส่ <laughs> ดูอยู่ เออทำคอนเสิร์ตเขาเต้น น่ารักอะ ยืนจะทำให้เต้นเต็มที่ไง คือยังไม่ได้ซ้อมไงเอาแบบด้นสดเลยเหรอทุกคนเอาจริงเดี๋ยวนะขอแบบว่ามันต้องอันนี้ขึ้นสูงหน่อย เอาจริงดิ ให้หนูเต้นอะไร ให้หนูทำอะไรยืนแล้วทำไงต่อคะ ยืนแล้วทำไงต่อคะไปไงอะ ถอยไปหน่อย โอ้ยมันเห็นกางเกงอะกางเกงสั้นมากเลยนะจริงๆ
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate.
มีกองกอนอจะกลัวอะไรไม่ได้ใส่อะดิก็เลยกลัว
Bunda dela bate.
เดี๋ยวนะ เอาเพลงอะไรมาเอาสักหนึ่งเพลงมาเดี๋ยวเต้นให้ดู อายทำไมอย่างกับไม่ได้ใส่อะไร มันสั้น คนบ้าอะไรใส่อะไรไม่ใส่อะไรเลย ก็อยู่ห้องคนเดียวไง มา จัดมาเลย นึกก่อน นึกก่อนเพลงอะไรอ่ะนึกไม่ออก อันนี้เหรอ
Kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo.
คือเต้นไม่เป็นอ่ะ อุ้ยโดนเลยหนึ่ง เพลงนี้เพลงไหนอ่ะ ถอยให้เต็มตัวมันจะน่ารักไง มุมกล้อง ตรงๆมันไม่เห็นหรอก ลงกี่โมงครับ เดี๋ยว สัก4 ทุ่มค่ะสัก4 ทุ่มลง ปาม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  เอ้ยก็บังคับให้หนูเต้นจนได้เนาะ <laughs> ก็แบบเอาจนได้เนาะ
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate,
เอ สนุกไหม
bate, bate.
สนุกไหมนี่
E o grave faz tum e a bunda dela bate.
เห็นแค่ครึ่งตัวไปอีก จริงๆ คือใส่กางเกงนอนอะ จริงๆใส่กางเกงนอนจริงๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ถอยไปปากซอยครับพี่โดนบอกง่าย ถอยไปปากซอยเลยเหรอ มันไม่ได้ถอยไม่ได้แล้วถอยได้แค่นี้ นึกว่ากระโปรง หนาเกินไม่เห็นอะไรเลย มันไม่ได้หนา จริงๆคือมันสั้นแค่เนี้ย พอแล้ว
วางอาวุธแล้วก็ยกมือ
ปกติอ่ะในแอปนี้ มันอะไรนะ มันสั่นกว่านี้เยอะ ก็เธอมันสวยโอ้โห เอาจนได้นะ ทุกคนเต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็นอ่ะ อันนี้เหรอ ให้จบเพลงรออยู่นะคะน้องน้ำขิงเต้นช้อนแกงหน่อยโอ้ยแต่ละคนพี่โอตสวัสดีนะพี่โอ๊ต นนบังคับให้เต้นนะ เต้นอะไรอ่ะเต้นไม่เป็น เอ๊ะเอ๊ะ เต้นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งคนนั้นแม่งสวยไว้สัตว์คน
หัวเราะ อย่าหัวเราะใส่น้องกำลัง
แม่งเซ็กซี่
intro
แม่งข้อมือกูต้องไปแล้ว เฮ้ยแล้ว
น่ารักดี
ก็เธอน่ะสวยข้อมือเธอสวยบ่ต้องการก็เธอน่ะมวย
อันนี้มันเต้นไม่ได้ป่ะพี่บอเพลงเนี่ย
ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวยเดี๋ยวผมต้องสวยบ่ต้องการก็เธอน่ะมวย สิ่งที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี
ไปห่างๆจะดูหุ่น
เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ ไอ้นี่แหละที่ต้องการขออยู่กับคุณแค่สองต่อสองแล้วผมสัญญาจะไม่เรียกร้องคนอื่นไม่ฟังผมได้แค่มองแค่มองตัวผม
โอ๊ยพอแล้วโอ๊ยเราไปซ้อมก่อนเลิกแกล้งนะหอ
เวลาได้มองผมตามคุณมองในผมจะมีคนนี้ผมจองก็คุณเซ็กซี่ผมเลยต้องลองแค่นอกจากมือไม่ต้องก็ซองผมเลยต้องยอมคุณน่า
เพลงอยากโดนช้อนแกง เพลงเนี้ยปังมันเต้นยังไงอะเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
คุณ perfect แต่อย่างคุณเธอจะดี เอล
คือไม่ได้ปะ
โทแม่ยายี
คือหนูไม่ใช่สายเต้นไงเข้าใจปะทำไมต้องมาบังคับให้หนูเต้น
เซ็กซี่สปอร์ต เจ็บไม่มีมันไม่มีมันนี่ ก็เธอน่ะสวย
ดูถิงถิงก็มา
ข้อมือต้องสวยว่าต้องการก็เธอน่ะมวย
ถิงถิงก็มาถิงถิงก็มา
ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่
โยกเบาๆอ่ะถิงถิงโยก
ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวย
เอ
แต่ผมต้องสวยว่าต้องการก็เธอ
ถิงถิงโย ก
สิ่งที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่
โอ้ยขอไปซ้อมก่อนนะแบบว่ามันไม่ได้ซ้อมแล้วมันไม่มั่นใจไง
ไอ้นี่แหละที่ต้องการ